ทองที่สุดเลยตั้งแต่แบบตั้งแต่แบบ
เออ
เปล่งประกายอะไร
โชว์มาต้องแล้วแต่ผู้กำกับครับว่าเขาจะตัดนานขนาดไหนของจริงของจริงสิ
เออ
พี่วินค่ะพูดถึงการเติบโตหน่อยของซูรีเราครั้งนี้นี่มา
ครับ
X กับ Butter Bear คือมันเป็นแบรนด์ที่แบบเป็นกระแสทั้งคู่แล้วมา collab กันอะไรอย่างเงี้ยแสดงว่าแบรนด์เราเติบโตมากแล้วตอนนี้
ครับ เอ่อก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับคือด้วยความที่คือเกิดไอเดียมาตั้งแต่น้องเนี่ยมาเกาะตู้ขนมเราใช่ไหมครับแล้วเราเกิดไอเดียต่อว่าเออร้านเราอยู่ข้างกันพอดีเลยซึ่งมันบังเอิญมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกว่าเราเคย
เออ อ๋อ
collab กันแล้วอะไรเงี้ยเราเราทางผู้บริหารทางสองท่านเนี่ยก็คุยกันอยู่ตลอดเลยครับก็เลยแบบทักหากันว่าเออเราน่าจะทำโปรเจกต์อะไรด้วยกันนะครับก็เลยแบบเกิดเป็นโปรเจกต์นี้ใช่
เออ
เขาเขาเรียกว่าเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งทั้งคู่มาเจอกันเป็นแบบแบรนด์แบบหยุดโลกเลยนะ
อืม
โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นครับ
เราอยากจะปั้นแบบว่าให้มันแบบไปแบบ ไปหลายๆที่ไปต่างประเทศด้วยอะไรมันก็ใกล้ความเป็นจริงยังพี่วิน
ก็ ก็พยายาม work ตรงนั้นอยู่ครับเพราะว่าจริงๆไปต่างประเทศเนี่ยมันค่อนข้างมีเรื่องของเอกสารค่อนข้างเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็พยายาม
อืม
work ตรงนั้นให้มันให้มันผ่านด้วย
อ่า
แต่เราก็ได้มองมองหาเผื่อไว้ไว้ไว้บ้างเลยครับช่องทางแบบโอกาสที่จะไปเติบโต
หมายถึงว่า ใช่ครับเราก็พยายามติดต่อแบบคนที่แบรนด์ที่เคยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็มีปรึกษาว่าเออ process มันต้องทำยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ยากสุดนี่มันเป็นเรื่องของ shelf life ป่ะพี่วินที่พี่วินเคยบอกใช่ไหม
ใช่ใช่ของผมนี่มันจะยากพวกของเรื่องโลจิสติกด้วยครับเพราะว่าตัวมาการองเองเนี่ยมันค่อนข้างแบบเปราะบางมากๆคือแบบโดนกระแทกนิดเดียวคือเสียเลยพังเลยแตกเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบ
อืม อืม เออ
concern ถึงวิธีการส่งสินค้าที่แบบเดินทางไกลๆด้วยว่าจะทำยังไงแล้วก็ต้องควบคุมอุณหภูมิด้วยใช่ครับ
อืม ตอนนี้ระบบหลังบ้านเป็นไงแข็งแรงขึ้นยังหลังจากที่เราก็มีเจอแบบ complain คอยแก้คอยปรับคอยแบบตรวจเช็คตลอด
ก็ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับคือทุกปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็ทุก complain ที่เกิดขึ้นเราพยายามนำมาปรับแก้ทั้งหมดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
อืม ในฐานะคนทำธุรกิจมันนอยไหมพี่วินเหมือนเราตั้งใจทำของอร่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีมันจะแบบเจอแบบประเด็นบ้างอะไรเงี้ย
คือ ก็ก็ไม่ได้หน่อยอาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะมีภูมิต้านทานที่เราอยู่ในวงการอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเราก็เจอคอมเมนต์เจอ
เออ
feedback อยู่ตลอดเวลาอะไรอยู่แล้วครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกเสมอเลยคือไม่ว่าจะเป็น feedback ยังไงเนี่ยเราก็จะมาคัดกรองก่อนว่าไหนมันสามารถนำมาปรับปรุงได้เราก็จะนำมาปรับปรุง
มัน
อืม
มันชิลขึ้นกับการรับมือไหมหรือว่ามันแบบยากกว่าเดิมสำหรับการรับมือสำหรับเราที่เป็นผู้บริหาร
คือมันก็ทุกปัญหามันก็ไม่ได้ชิลหรอกครับคือหมายถึงว่ามันก็เป็นปัญหาเนาะมันก็ไม่อยากให้เกิดอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราก็พยายามแก้ให้มันดีที่สุดแล้วก็ป้องกันไม่ให้มันเกิดอีกเท่านั้นครับ
เออ
บอสวินนี่คือแบบงวดขึ้นไหมคะเข้มขึ้นไหมงวดขึ้นเข้มขึ้นกับ
อะไรนะ งวดเหรอ
เข้มงวด
พนักงานอะไรเงี้ย
ก็ ก็คือ <laughs> ยังไงดีเราก็จริงจังเลยกันใน part ของทำงาน
เออ
<laughs> พี่ขำอะไรเขาเนี่ย <laughs> พี่ขำอะไรเขาเนี่ย
เขาขับอะไรมีดุไหมมีดุไหมเฮ้ย
เออ
ก็
ต้องแบบ แก้ปัญหาให้ลูกค้าให้ไวนะหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงจังก็เป็นคนจริงจังในใน part ของงานเวลาเราทำงานเราก็เต็มที่ครับ
เออ เออ
จะ
เต็มเต็มร้อยนี้เราดุแค่ไหนครับ
ขอเสียงตอนบอสบอสบอสดุ
โก๊ะ
ไม่ทุบไม่ทุบไม่ทุบคือผมจะ
เออ
อ๋อ
ไม่ผมจะไม่ emotion คือหมายถึงว่าเราจะพูดด้วยเหตุและผลจริงๆว่าแบบปัญหามันคืออะไรแล้วเราจะแก้กันยังไงมากกว่า
อ่า แต่ว่าจะพิมพ์แบบ complain ประมาณสิบสิบห้าบรรทัด
ใช่ประมาณยี่สิบ
ให้พนักงานอ่าน
<laughs> ประมาณยี่สิบ
บอกว่าแต่เห็นว่าช่วงนี้ก็ยังแก้ปัญหาอยู่ทุกวัน
เออ อืม
ใช่ครับมันมีปัญหาตลอดเลยครับด้วยความที่เราขายหน้าร้านทุกวันด้วยร้านเปิดทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นปัญหามันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเราก็ต้องคอยแก้ไป
ส่วนมากนี่คือตอนนี้จะเจอเรื่องอะไรพี่วินที่แบบลูกค้าจะ complain เยอะสุดอะไรเงี้ย
ลูกค้าจะ complain เยอะสุดเหรอครับก็อาจจะมีเรื่องของบางทีก็อาจจะบริการบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะอาจจะมีแบบพนักงานที่เรา
อืม
recruit เข้ามาแล้ว
อืม
แล้วยังไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่ายังไม่ได้มีเออยังไม่ได้มากประสบการณ์พอ train แล้วแต่ว่ายังไม่ได้แบบเขาเรียกว่าชำนาญอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะต้องใช้เวลากับพนักงานคนนั้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบทำให้บางทีลูกค้าจะมาซื้อสอบถามข้อมูลอาจจะตกหล่นไปบ้างก็ต้องขออภัยลูกค้าจริงๆแล้วก็พยายาม
ยังไม่ได้ train อืม เออ อ่า
train ให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แต่ตอนนี้ก็คือถือว่า happy ในทางใน part ของการเป็นนักธุรกิจ
ครับก็เรียนรู้เรียนรู้เรื่อยๆผมว่าผมใหม่มากๆเลยครับสำหรับวงการธุรกิจครับก็เอ่อปรึกษาพี่ๆอยู่ตลอดแล้วก็คอยหาข้อมูลคอยเรียนรู้อยู่ตลอดครับ
ส่วนใหญ่จะปรึกษาใครเป็นพิเศษ
เออ
เอ่อจริงๆผมมีเพื่อนที่แบบทำธุรกิจด้วยแล้วก็ผู้ใหญ่ที่เขาทำธุรกิจเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ปรึกษาเขาครับ
แล้วคุณพ่อคุณแม่
โอ้แน่นอนครับคุณพ่อคุณแม่ก็ปรึกษาอยู่ตลอดแล้วก็แทบจะรู้ทุกเรื่องราวอยู่แล้วเพราะว่าทุกวันนี้เวลาไปทานข้าวที่บ้านกันก็คือคุยแต่เรื่องงานเนี่ยครับ
อ๋อเขาเป็นครอบครัวธุรกิจอยู่แล้วอะเนาะ
ใช่ ไม่ค่อยได้ ใช่วันๆก็คุยแต่เรื่องงานเป็นยังไงบ้างทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็อัปเดตกันตลอด
คือ คือกลายเป็นว่าพอยในการที่แบบกินข้าวกับที่บ้านคือกลายเป็นเรื่องงาน
ใช่กลายเป็นแบบเหมือน meeting นัดประชุมกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> meeting
meeting ประชุมแต่ไปคุยธุรกิจปรึกษาธุรกิจล้วน marketing ล้วนๆเออพี่วินแล้วตอนนี้งานในวงการเป็นยังไงครับ
สุดๆครับ ก็ยังทำอยู่นะพี่พี่ถามเหมือนว่าผมไม่ทำแล้วตอนนี้
ยังทำอยู่นะ ตอนนี้ภาพเราเป็นบอสแล้วไง
ไม่ใช
เป็นบอส่วินแล้วไง
ยังยัง
เออ
ยังทำยังเป็นนักแสดงอยู่ด้วยนะฮะตอนนี้ก็กำลังจะเปิดซีรีส์
เออ
Enigma สองแล้วก็เริ่มเวิร์กช็อปแล้ว
เออ
ไม่เพราะว่าหลายคน
ค่ะ ยังแสดงได้อยู่นะตอนนี้
ยังยังแสดงอยู่ยังจำบทได้อยู่
เพราะตอนเนี้ย คนหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยพี่วินดูภาพของการเป็นนักธุรกิจชัดกว่าการเป็นนักแสดงแล้ว
ครับ ไม่หรอกเพราะว่าผมว่าช่วงนี้คือเป็นช่วงที่เราไม่ได้เปิดกล้องไงมันก็เลยแบบว่าพอมีเวลาที่จะแบบว่าแบ่งมาทำใน
อืม
part ธุรกิจได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเดี๋ยวพอเปิดกล้องเนี่ยผมว่าหนักมากๆแล้วสำหรับผมอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบถ่ายเยอะมากๆแล้วก็พอจบ
อืม เออ
Enigma สองเนี่ยก็คือจะเข้าแบบ Scarlet Heart Thailand เลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
ซึ่งอันนั้นเนี่ยน่าจะหนักหน่วงพอสมควรใช่ครับ
ก็หนัก เออ
เรารับบทบทบาทคือหนักๆหมดเลยนะพี่วินหลังๆ
ใช่ใช่ครับ
เพราะอะไรมันมันเจนแล้วหรือว่ามันอยากจะ
มัน
advance
challenge ตัวเองยังไงเออ
ให้มันแบบ
ไม่ผมว่าก็พยายามแบบเขาเรียกว่าอะไรอะลองบทบาทใหม่ๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำแล้วก็อยากทำแล้วก็ใน
สุดๆอืม
part ของแบบ action อะไรเงี้ยคือเป็นสิ่งที่เราแบบใฝ่ฝันแล้วก็อยากทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่
แต่ว่ามันไม่หนักไปหรอ เรื่องธุรกิจคุณก็เครียดบทคุณก็เครียดอีก
ก็พยายามจะ balance ทุกอย่างให้มันดีที่สุดเลยครับก็รู้สึกว่าตอนนี้มันยังเรายังร่างกายไหวแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะทำได้เราก็เลยแบบอยากทำตอนนี้ให้มันดีที่สุด
ปีนหน้าผาเผากระท่อมอะไรอย่างนี้เล่นยังฮะ
<laughs> ยังเลยฮะอ่านั่นเหลือไว้หน่อยเหลือไว้หน่อย
ยัง ได้ไหม เหลือไว้หน่อย
เหลือไว้หน่อยใช่
ว่าจะไม่เล่นคือเล่น
<laughs> เดี๋ยวไว้เล่น
อ๋อ
เออจริงเห
เออใช่
โอเค
รออยากแบบอยากแบบ
จริงๆผมอยากอยากเล่นแบบกระโดดลงออกมาจากเครื่องบิน
action หนักๆไปเลย
ฮะ
แบบกระโดดมาบันจี้จัมป์อะไรเงี้ยคือแบบ
เออ
แต่เครื่องบินคือเครื่องบินคือจอดอยู่เฉย
extreme ไปเลยใช่ อะไร <laughs> จอดอยู่กับพื้นแล้วเราอะไรครับเนี่ย
อยากแบบผัดโผนอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่คืออันนั้นคือใฝ่ฝันเลยคือเรียกว่าแบบถ้าแบบ
อืม
วันหนึ่งมีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบอยากจะแบบเล่นให้แบบ action แบบสุดๆไปเลยแบบอันไหนที่เล่นเองได้ก็อยากเล่นเอง
เออ
ๆแต่ว่าสาเหตุที่วินแบบว่าเหมือนแบบเตรียมหุ่นจนหุ่นเราเป๊ะจนแบบ สาวๆกรี๊ดกันตอนนี้คือเพราะว่าเผื่อบท action ไว้ในอนาคตเลย
เผื่อไว้เลยเตรียมตัวเลยไม่จริงๆคือของซีรีส์ที่จะเปิดนี่ด้วยครับก็เป็นแบบ
เออ
อ่า
หนึ่งในเหตุผลที่แบบเราเตรียมร่างกายให้พร้อมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เออ
แปลว่าซีรีส์เรื่องใหม่ที่จะเปิดก็คือจะได้เห็น เอ่อร่างทอง
รอดู
เป็นประกายแน่นอน
รอดูเลยรอดู
เออ ร่างทองไหม
ร่าง
เรียกว่า
กระแสร่างทองกำลังมา
เออ
ทองที่สุดเลยตั้งแต่แบบตั้งแต่แบบ
เออ
เปล่งประกายอะไร
โชว์มา
กี่วิ
<laughs>
ร่างทองจะออกนานไหมกี่วิ
เออ
อะไรนะ
กี่วิกี่วิ
จะจะได้
ต้องแล้วแต่ผู้กำกับครับว่าเขาจะตัดนานขนาด
อ๋อ
ไม่ไงเพราะว่าคนเห็นแต่จากแบบภาพในไอจีมัน
ไหน มา
อ่า
อาจจะไม่เออมันไม่ชัดไ
อ๋อ
แสงและเงามันหลอกได้ไงแต่ทีนี้พอเป็
งเออ
<laughs>
น
บอกซิอันนั้นมันของจริงหรือว่าแค่แสงและเงา
กล้องปุ๊บยากละ
ของจริงของ
นี
เออ
จริงสิ่
เขามีของดีเอ
เออ
<laughs> ของจริง
อตอนนี้พอใจยังพอใจยัง
ไม่ได้เห็นไม่ชัดไง
จริงๆตอนนี้
หรือว่าต้องทำอะไรอีกพี่วิน
ก็รู้สึกว่าอยากให้ตัวใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะครับด้วยความที่เราเป็นคนที่แบบผอมมากเพราะว่าเรากินน้อยมากๆครับวันหนึ่งเรากินแบบมื้อนึงบ้างกินแต่อกไก่ปั่นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้เราแบบตัวหนาได้ยากอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็พยายามหาวิธีที่แบบจะทำให้ตัวหนาได้แต่ว่าแบบไม่ได้แบบตัวใหญ่เกินไป
อ๋อ อืม อ่า ต้องมีเทรนเนอร์คอยคุมมีนักโภชนาการอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่มีเทรนเนอร์ครับมีเทรนเนอร์
อีกกี่เดือนคะเป้าหมายเรา
อีกกี่เดือนเหรอผมว่า
ที่จะบิวขึ้นมา
ผมว่าอีกเดือนหนึ่งก็น่าจะพอดีละนี
นี
คือเดือนหน้าเราจะได้เห็
่โอ้โ
่
น
ห
ฮะ
เห็นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็รอดูในซีรีส์ไงใช
อ๋อ
นี่ในไอ่จีไม่ลงด้วยเหรอ
แต่จริงไม่ลงไม่ spoil ก่อนไงเราต้องดูซีรีส์
อ่า
จริงเหรอพอเห็นไปทะเลทีไรก็ลงตลอด
อ่า
นานๆทีครับนานๆทีนานๆที
อ่าเราความเป็นประกายนะครับ
ฝากด้วยนะครับ <laughs>
<laughs>